สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีไทยคนไกลบ้าน ชาแนล นะครับ คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีก เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในการไปแคมปิ้งกัน วันนี้จะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งกันอยู่ที่ Elkwater นะครับ แล้วก็มีแผนที่จะต้องไปตกปลาเรนโบว์กันด้วยนะครับ พอหลังจากที่เราเตรียมสัมภาระกันแล้วเราก็นัดกันมาเจอที่เดิมครับ ทีมฮอตัน ก็ซื้ออาหารการกินไปเพื่อที่เราจะไปแคมปิ้งกัน ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับวิถีไทยคนไกลบ้าน ชาแนล ด้วยนะครับ นี่เราก็มาถึงกันแล้วครับนี่บรรยากาศ ตอนนี้ ตอนนี้เรายังพัก รถกันอยู่ นี่ครับเป็นบ้านพักที่เขาให้เราเช่าได้ครับอยู่กันหกคน สิบคนแปดคนอย่างเงี้ย โอ้มีชายหาดมีนั่นเลย จากการที่เรา ให้จอนเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับเอ่อการเข้าไปเช็คอินนะครับ นี่ก็ได้ความว่าเราจะต้องขับรถเข้าไปอยู่ข้างในนู่นนี่ครับไปเช็คอินอยู่ข้างใน ไปเพื่อนๆตามกันไปเราไป เช็คอินกันครับนี่สถานที่ตรงนี้แหละ เช็คอินอยู่ นี่ครับการเช็คอิน ค่าธรรมเนียม เต็มหมดแล้ว โอ้ วันนี้เรามาเราโชคไม่ดีครับ อ่าสถานที่กางเต็นท์เราหมดแล้ว เต็มครับ ตอนนี้เรากำลังจะถามเกี่ยวกับบ้านเช่าอยู่ครับว่า เราจะ มีว่างไหม มันจะมีบ้านเช่าอยู่ข้างบนนี้ครับ
It's okay. No worries. Still no.
อ๋อครับเสียใจด้วยครับไม่มีครับ
And
ยังไงดีเราต้อง
อื่นเด็กไป
เออเลสเล็ก
Same also same.
Same นี่คือ what what same
Uh, sorry for bothering again.
อ๋อนี่เขากำลังเช็คอีกครับ เช็คอีกจะดูว่าเราจะมีโอกาสได้อีกไหม <laughs> ลุ้นกันครับลุ้นกัน
Two hundred.
อ่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็สรุปกันได้แล้วว่า เขามีที่ให้เราอยู่ที่หนึ่งครับ แต่ เรา จะต้องไปดูก่อนว่าเราชอบสถานที่ตรงนี้ไหม ถ้าชอบเขาก็ให้กลับมาบอก เขาว่า เราจะตั้งแคมป์กันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวว่าครับไปนี่เราไปนี่ ครับ ตามเข้าไป ข้างในเนี่ยเราต้องดู นั่นดูบรรยากาศมันดีนะเพื่อนๆก็พอก็มากันเยอะ เพราะว่า บรรยากาศมันจะมัน มีสนามเด็กเล่นมี เอ่อบรรยากาศที่สวย นี่ใช่ไหมมาถึงแล้วนะ เอาครับเพื่อนๆตกลงเราเอาตรงนี้แหละครับ ได้ที่ตรงนี้แล้วเพราะว่ามันไม่มีตรงไหนแล้วครับนอกจากตรง
We can do.
นี้
Or oh no, it has a parking spot here. It has parking spot. Yeah. No, near near the.
เปิดปิดหลังรถก็ได้
ต้องตอบรับนี่ รถน้อยๆลอดเปิดประตูไม่ได้แต่ลอดช่องหน้าต่างไปเนี่ย ตอนเข้าน่ะมันมันใหญ่อย่างนี้แต่ตอนช่องออกไม่ได้มันยกก็สี่ เราชื่อใหญ่ ใหญ่มาก แบบ
เป็นตาข้างเลยเนาะ เราไปจะก็ได้นะตรงนั้น เกือบจะ เรียกผ่านเจ๊ไปไม่ได้กินคำใหญ่
ส่งเทน้ำจิ้มให้ตรงนี้
อ่าฮะ
เทน้ำจิ้มให้ตรงนี้
อ๋อนี่นะ
อืม
นี่หมออะไรช่วยอ่ะ ลองเทน้ำจิ้มให้พี่ อยู่บ้านอะไรล่ะ อุ้ยหีกระดอแม่ พี่โอไม่เป็นไร กระปุกน้ำจิ้มกระปุกทำไมสม
เนี่ยไม่เป็นไรพอด้วย
พี่โอบอกจิ้มตรงนี้
อ๋อ ไป พากันเดินชม ไอศครีมครับยืนต่อคิวกัน
มันถ้าสามก้อนมันเท่าไหร่นะเขาบอกอยู่เลยนะหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อน
หลังจากได้ไอศครีมกันแล้ว
บีลอง
เนี่ย
บีลองลอง
อิ่มยัง
ชอบกันละสาวๆ
What is that one? Strawberry.
<laughs> นี่ครับหลังจากที่ได้แล้วก็พากันเดินชม วิวทิวทัศน์ ชายหาด <laughs> อ่ะ นี่นี่เป็นเรือให้เช่าครับ นี่เรือให้เช่า
If you rent same like mine, it's fifteen dollars per hour.
อ๋อเท่าไหร่
Then if you,
ชั่วโมงละ
because this is my stand-up paddle boards,
อืม
I have then single kayak,
นี่ครับ ใครอ่านออกก็อ่านเอา
twelve per hour. Mm, sorry to mom.
ไม่เป็นไร นี่ครับเรือที่ว่าเราจะต้อง
You want, you want to go fishing? You want, you want to go fishing?
ต้องเช่า yeah
Boat?
How much?
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยไม่เอาไม่เอา นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับนี่
We are here with
Elkwater.
ตอนไหน
And this one, I think we go fishing. I think it's right here.
Rolling Acre
No, Rolling Acre here.
โอ้สมัยไอ้
เลดคลิปอ่า
โอ้นี่ลิสแผนที่
แผนที่ในอะไรเนี่ยแผนที่ใน
เอาแล้วโบยแลนด์มันคือไม่อยู่ตรง
นี่แผนที่ในไอ้
โอ้ลิส
อะแอลเบอร์ตา
มานี่
อ๋อ
อันนี้เองมาทางมาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่นี่ผมผมอยู่กันตรงนี้ครับนี่เลดคลิปนี่ครับนี่เลดคลิปนี่ของเมลิซิเฮดนี่ครับที่ผมอยู่กัน
เนี่ยความ ประวัติศาสตร์เก่ามัน ก่อนที่มันจะเกิดใช่ไหมเนี่ยคนเป็นไดโนเสาร์โอ้แสดงว่าก็จะมีแม่น้ำนี่มันคุ้มครองไว้
This one is also good for fishing.
อ๋อ
Basano. Basano Dam. I think I go Basano Dam.
เอาละครับ เราทริปนี้เราก็เก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านกันครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สนุกสนานมีความสุขกันครับแฮปปี้
ว่า เราไม่ฝ่ายคิดเลย
<laughs> อ่ะวันนี้เราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันครับก็มีผู้ติดตามเพิ่มอีกครับฝรั่งครับ เพื่อนบ้านที่ดีที่แสนดีครับ ครับ นี่เราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วครับคลิปหน้าเราจะคลิปหน้าเราจะเอ่อไปเที่ยวกันที่ไหน ก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องวิถีไทยคนไกลบ้าน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็สนุกดีครับอ่ะกลับกันแล้วครับ สวัสดีครับ